สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมายืดเหยียดหลังเลิกงานกันนะคะ เหมาะมากเลยสำหรับคนที่แบบว่าจะต้องนั่งทำงานนานๆ แล้วก็ยืนนานๆนะคะ โอเค โดยเราจะแบ่งออกเป็น สี่ อี พี ด้วยกันนะคะ วันนี้ก็จะเป็น อี พี แรก ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มด้วยกันเลยค่ะ ให้ทุกคนนอนราบลงไปนะคะ ทีนี้เราจะทำกระดกปลายเท้าแล้วก็งุ้มปลายเท้าทั้งหมด ห้า รอบด้วยกันนะ ให้ทุกคนหายใจเข้ากระดกปลายเท้าแบบนี้นะคะ แล้วก็งุ้มปลายเท้าลงก็คือหายใจออก โอเค ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มไปด้วยกันเลยค่ะ หายใจเข้ากระดกปลายเท้าขึ้น หายใจออกงุ้มปลายเท้าลง หนึ่ง หายใจเข้ากระดกปลายเท้า หายใจออกงุ้ม สอง หายใจเข้าลึก หายใจออก สาม หายใจเข้า หายใจออก สี่ one more หายใจเข้ากระดกปลายเท้าขึ้น หายใจออกห้า โอเค ตอนนี้ก็จะเป็นการบริหารข้อเท้าแล้วก็บริหารน่องของเราด้วยนะคะ ต่อมาท่าที่สองนะคะ ให้งอเข่าขวาขึ้นมา แล้วก็จะมี option ให้เลือกนะ สำหรับคนที่เส้นใต้ขาตึงมากๆ ให้ใช้ strap นะคะ คล้องที่ฝ่าเท้าได้เลยเนาะ แล้วก็ความยาวของ strap ขึ้นอยู่กับความยืดหยุ่นของ hamstring ของเรานะคะ โอเค ที่ถ้าใครยืดหยุ่นดีนะ สามารถที่จะจับขอบเท้าถึงก็ไม่ต้องใช้ strap นะคะ โอเค มาเลยค่ะ อ่ะ ให้เรากดเข่าชิดอกไว้แบบนี้นะ จากนั้นหายใจเข้าเราจะยืดขาเหยียดตรง แบบนี้นะ หายใจออกผ่อน ทำทั้งหมด ห้ารอบนะ โอเค ไปพร้อมกันเลยค่ะ หายใจเข้าเหยียดขาขวาขึ้น หายใจออกผ่อน หนึ่ง หายใจเข้าเหยียดขาขวา หายใจออกผ่อน สอง หายใจเข้าเหยียดขาขวาตรง หายใจออกผ่อน สาม หายใจเข้ายืดขา หายใจออกผ่อน สี่ หายใจเข้าเหยียดขา หายใจออกผ่อน รอบที่หกนะคะ หายใจเข้าเหยียดขา เราจะค้างไว้ตรงนี้ขอห้าลมหายใจค่ะ หนึ่ง กระดกปลายเท้าซ้ายไว้นะคะ สอง สาม สี่ ห้า จากนั้นเปิดขาขวาออกด้านข้างนะคะ หายใจออก ไหล่ซ้ายแนบชิดติดพื้นไว้ตามองทางซ้าย ขอตรงนี้อีกห้าลมหายใจค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หายใจเข้าดึงขาขวากลับมาตรงกลาง แล้วเปิดขาขวาไปทางด้านซ้าย ตามองทางขวา ค้างอีกห้าลง ไหล่ขวาแนบชิดติดพื้นไว้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ และก็ห้า หายใจเข้านำขาขวากลับมาตรงกลาง หายใจออกผ่อนลง สลับทางทางด้านซ้ายค่ะ งอพับเข่าซ้ายขึ้นมา เช่นเคย มีสอง option ให้เลือกนะ ใช้ strap หรือว่าไม่ใช้นะคะ โอเค อ่ะ มือจับตรงที่ขอบเท้าหรือจับ strap เนาะ งอพับเข่าซ้ายนะคะ หายใจเข้าเหยียดขาซ้ายขึ้น ขอห้าทีนะ หายใจออกผ่อน หนึ่ง หายใจเข้าเหยียดขาซ้าย หายใจออกผ่อน เป็นการยืดเส้นแฮมสตริงของเรานะคะ หายใจเข้าเหยียดขาซ้าย หายใจออกผ่อน สาม หายใจเข้ายืด หายใจออกผ่อน สี่ หายใจเข้าเหยียดขาซ้าย หายใจออกผ่อน อ่า ห้า หายใจเข้าเหยียดขาซ้าย ขออยู่ตรงนี้ห้าลมหายใจค่ะ หนึ่ง สอง สาม กระดกปลายเท้าขวาไว้นะคะ สี่ ห้า หายใจเข้าที่หนึ่ง หายใจออก เปิดขาซ้ายไปด้านข้าง ตามองทางขวา ไหล่ขวาแนบชิดติดพื้นไว้ ขออีกห้าลมหนึ่ง สอง สาม สี่ และก็ห้า หายใจเข้าดึงขาซ้ายกลับมาตรงกลาง แล้วเปิดขาซ้ายข้ามไปทางฝั่งขวา ตามองทางซ้าย กดไหล่ซ้ายแนบชิดติดพื้นไว้นะ ห้าลมค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ และก็ห้า หายใจเข้าดึงขาซ้ายกลับมาตรงกลาง หายใจออกคลาย โอเค จากนั้นนะคะ ท่าถัดมาให้ตั้งชันเข่าขึ้นมา เราจะทำท่าเลขสี่นะคะ ทางด้านขวาก่อนเนาะ นำข้อเท้าขวานะคะ มาวางไว้ตรงเหนือหัวเข่าซ้ายแบบนี้นะคะ อ่า แล้วก็เอามือขวานะ จับตรงที่เข่าขวาเนาะ หายใจเข้าดึงเข่าหาอก หายใจออกผลักออก แบบนี้นะ ขอห้าทีเนาะ โอเค เริ่มเลย หายใจเข้าดึงเข่าหาอก หายใจออกผลักออกหนึ่ง หายใจเข้า หายใจออกสอง หายใจเข้า หายใจออกสาม หายใจเข้า หายใจออกสี่ หายใจเข้าและหายใจออกผลักเข่าออกไป ค้างตรงนี้ขอห้าลมหายใจค่ะ กระดกปลายเท้าขวาไว้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ และก็ห้า จากนั้นนำมือขวานะสอดไปที่สามเหลี่ยมเนาะ แล้วก็ประสานฝ่ามือไว้ตรงที่หน้าแข้งซ้ายนะคะ กดหน้าแข้งขวาให้ใกล้กับลำตัวมากที่สุดนะ โอเค ขอตรงนี้อีกห้าลมค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จากนั้นหายใจออกวางเท้าซ้ายลงไป สลับท่าเลขสี่ทางด้านซ้ายค่ะ เอาข้อเท้าซ้ายนะคะ มาวางไว้ตรงต้นขาขวาเลยหัวเข่าขึ้นมาเนาะ กระดกปลายเท้าซ้ายไว้นะ เช่นเคยค่ะ มือซ้ายจับตรงที่เข่าซ้ายนะ หายใจเข้าดึงเข่าซ้ายหาอก หายใจออกผลักออกไป หนึ่ง หายใจเข้า ดึงเข่าซ้ายเข้าหาอก หายใจออกผลักออกไป สอง หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว สาม หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว สี่ หายใจเข้า และหายใจออกรอบที่ห้า ขอผลักเข่าออกไป ค้างห้าลมค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ one more ห้า โอเค จากนั้นค่อยๆคลาย ท่าสุดท้ายของ อี พี หนึ่ง นะคะ เหยียดขาออกไปก่อน เราจะทำ half lotus ทางด้านขวาก่อนนะ ให้ใช้มือนะคะ จับตรงที่หลังเท้าขวานะ แล้วนำหลังเท้าขวานะ มาวางไว้ตรง hip flexor ทางด้านซ้ายค่ะ นี้จะเป็นการบริหาร hip flexor ของเรา แล้วก็นวดหลังเท้าข้อเท้าของเราด้วยนะคะ หายใจเข้ายกเข่าขึ้น หายใจออกกดเข่าลง แบบนี้นะ ขอห้าทีเนาะ โอเค เริ่มเลยค่ะ ทางด้านขวา หายใจเข้า หายใจออกหนึ่ง กระดกปลายเท้าซ้ายไว้นะคะ หายใจเข้าลึก หายใจออกสอง หายใจเข้า หายใจออกสาม เข้าลึก ออกยาวสี่ หายใจเข้า หายใจออก รอบที่ห้าขอกดเข่าลงค้างไว้ห้าลมหายใจค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ และก็ห้า มาถึงตรงนี้แล้วทุกคนจะเริ่มคลายตั้งแต่ข้อเท้าจนถึงขาแล้วก็เอวของเรานะคะ รวมทั้งสะโพกด้วยนะ จากนั้น half lotus ทางด้านซ้ายค่ะ จับตรงที่หลังเท้าซ้ายแล้วนำมาวางไว้ตรงขาหนีบทางด้านขวากระดกปลายเท้าขวาไว้ เช่นเคยค่ะ เราก็จะโยกเข่าเข่าซ้ายขึ้นลงค่ะ หายใจเข้านำเข่าซ้ายยกขึ้น หายใจออกผลักลงแบบนี้นะหนึ่งหายใจเข้า หายใจออกสองหายใจเข้า หายใจออกสามหายใจเข้า หายใจออกสี่ one more หายใจเข้าลึก หายใจออกยาวห้ารอบที่ห้าขอกดเข่าค้างไว้ค่ะห้าลมหายใจหนึ่งกระดกกระดกปลายเท้าขวาไว้นะคะสองสามสี่และก็ห้าโอเค จากนั้นค่อยๆคคลายนะคะกอดเข่าชิดอกทีหนึ่งสำหรับ อี พี หนึ่งนะ ก็จะจบเท่านี้นะคะ ก็จะเป็นการคลายตั้งแต่เท้าของเรามาจนกระทั่งถึงเอวของเราเลยนะคะ โอเค เจอกันใหม่ อี พี สอง นะคะ อี พี สอง จะเป็นการยืดหัวไหล่นะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ